เมื่อเริ่มต้นวิดีโอของวันนี้ช่อง Strike Vector ขอพาทุกคนเข้าสู่บรรยากาศขององค์การรีวิวรถสกูตเตอร์สายสปอร์ตที่หลายคนรอคอยอย่าง Yamaha Aerox 155 รุ่นปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆพร้อมอัปเกรดหลายอย่างที่ทำให้ Aerox ยังคงเป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่โดดเด่นที่สุดในตลาดเมืองไทย ด้วยรูปลักษณ์อันดุดัน DNA แนวสปอร์ตแบบ R-Series และเทคโนโลยีที่ยกระดับการขับขี่ ทั้งในด้านสมรรถนะความประหยัดความปลอดภัยและความสะดวกสบายเหมาะกับผู้ขับขี่ทุกช่วงวัยที่ต้องการรถสกูตเตอร์ที่ทั้งแรง ทั้งล้ำและตอบโจทย์การใช้งานในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นการลุยในเมืองการเดินทางไกลหรือการใช้งานแบบครอบครัว Aerox 155 ก็พร้อมเป็นเพื่อนคู่ใจที่ให้ทั้งประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกและมั่นใจในทุกเส้นทางตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปลายทาง พร้อมพาทุกคนไปสัมผัสทุกความรู้สึกผ่านสคริปต์นี้ราวกับได้ลองขี่ด้วยตัวเอง เมื่อพูดถึงภาพรวมของ Yamaha Aerox 155 ปี 2025 นั้นต้องยอมรับว่ายังคงเอกลักษณ์ความเป็นสปอร์ตออโตเมติกอันดับหนึ่ง ที่ให้ทั้งความเท่ความแรงและความคล่องตัวตัวรถได้รับแรงบันดาลใจจากตระกูล R-Series ตั้งแต่ส่วนหน้าที่มีเส้นสายแบบแอโรไดนามิก หน้าไฟคู่ดีไซน์เหมือนตาเหยี่ยวที่พร้อมพุ่งทะยานทำให้ Aerox ดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมแม้จอดนิ่งอยู่กับที่ ด้านข้างตัวรถมีครีบและเหลี่ยมที่ทำให้รถดูปราดเปรียว ให้ความรู้สึกเป็นสปอร์ต naked scooter มากกว่าสกูตเตอร์ทั่วไปทำให้ Aerox เป็นสกูตเตอร์ที่ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่เป็นไลฟ์สไตล์ที่แสดงตัวตนของผู้ขับได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานหรือผู้ใหญ่ที่ชอบรถแรงแรง Aerox ก็สามารถตอบโจทย์ด้วยความสปอร์ตและทันสมัยที่หาไม่ได้จากรถรุ่นอื่นในระดับเดียวกัน ในส่วนของสิ่งที่ใหม่สำหรับปี 2025 Aerox 155 ถูกปรับปรุงดีไซน์ด้านหน้าให้มีความคมเข้มกว่าเดิม ไฟหน้า LED และ Daytime Running Light แบบใหม่ที่สว่างชัดเจนขึ้นให้สีแสงที่ดูทันสมัยมากขึ้นช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืนและช่วยให้รถดูโดดเด่นกว่าเคย นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มสีใหม่ในแบบสปอร์ตโมเดิร์นที่ดูหรูและดุดันกว่าเดิม ส่วนความเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีก็มีการอัปเกรดให้การเชื่อมต่อผ่านแอป Yamaha Y Connect ทำงานได้ไหลลื่นขึ้นรองรับฟีเจอร์การแจ้งเตือนที่ครบกว่าเดิม รวมทั้งข้อมูลสภาพรถและประสิทธิภาพการขับขี่ต่างๆ ที่ผู้ใช้สามารถตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์อย่างสะดวกผ่านสมาร์ทโฟน นอกจากนั้นระบบ Smart Key ถูกปรับปรุงให้เสถียรขึ้นพร้อมเสียงกริ่งตามมาหารถที่ดังขึ้นและครอบคลุมระยะมากขึ้นทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเวลาลานจอดรถใหญ่ๆ อีกต่อไป ด้านราคา Yamaha Aerox 155 ปี 2025 ยังคงอยู่ในระดับที่จับต้องได้แม้จะอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยราคาจะขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเช่นรุ่น Standard รุ่น ABS รุ่น Connected และรุ่นพิเศษต่างๆ ซึ่งราคามักจะอยู่ในช่วงประมาณ 7x XX บาทไปจนถึงระดับ 9x XX บาทขึ้นอยู่กับสีและออปชันที่เลือก แต่ก็ยังถือว่าเป็นสกูตเตอร์สปอร์ตที่คุ้มค่า เมื่อเทียบกับสมรรถนะเครื่องยนต์วัสดุความพรีเมียม และเทคโนโลยีที่มีให้ครบครันเรียกได้ว่าผู้ใช้จะได้รถที่ทั้งแรง ล้ำสมัยและสะดวกสบายในงบประมาณที่ไม่สูงจนเกินไปทำให้ Aerox ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่ต้องการรถบ้านที่มีความสปอร์ตและใช้งานได้จริงทุกวัน ในด้านเครื่องยนต์ Yamaha Aerox 155 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ Blue Core 155cc แบบ VVA หรือระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะที่ทำให้รถมีแรงดีทั้งรอบต่ำและรอบสูง ช่วยให้การออกตัวไวและการเร่งแซงทำได้รวดเร็วมากขึ้นโดยไม่ต้องรอรอบ เครื่องยนต์ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดประมาณ 15 แรงม้าและแรงบิดที่ตอบสนองได้ยอดเยี่ยม ทำให้การขี่ในเมืองสนุกขึ้นกว่าที่เคย อีกทั้งยังมีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำที่ช่วยให้เครื่องยนต์คงประสิทธิภาพแม้วิ่งนานหรือเจอการจราจรติดขัด นอกจากนี้เสียงเครื่องยนต์ยังถูกปรับจูนให้เนียนขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนและทำให้ความรู้สึกในการขับขี่นุ่มนวลขึ้นโดยไม่เสีย feel ความสปอร์ตที่เป็นจุดเด่นของ Aerox ระบบส่งกำลังของรถใช้เกียร์แบบ CVT ที่ให้ความไหลลื่นตลอดการเร่งไม่มีกระตุกและตอบสนองดีกว่าเดิมเนื่องจากมีการปรับอัตราทดให้สอดคล้องกับพลังของเครื่องยนต์ทำให้การเร่งออกตัวแรงกว่าเดิมเล็กน้อย โดยเฉพาะช่วง 0-60 กิโลเมตร ชั่วโมง ที่รู้สึกถึงความดึงได้ทันทีการใช้งานในเมืองคล่องตัวมากขึ้น ส่วนการขี่ทางไกลก็มีรอบเครื่องที่เสถียรและไม่สูงเกินไปทำให้ผู้ใช้รู้สึกสบายไม่เหนื่อยล้า การไหลของเครื่องยนต์ที่ต่อเนื่องทำให้ Aerox เป็นรถที่ให้ feel ทั้งแรงและสนุกเหมาะกับคนที่ชอบรถคล่องๆแต่ก็ยังอยากได้พลังที่ตอบสนองรวดเร็วแบบสปอร์ต ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Yamaha Aerox 155 ปี 2025 ยังคงประหยัดตามสไตล์เครื่อง Blue Core ผสานกับ VVA ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองในรอบต่ำ และเพิ่มประสิทธิภาพในรอบสูงทำให้รถสามารถวิ่งได้เฉลี่ยประมาณ 40-45 กิโลเมตร ลิตรตามการขี่จริงในเมืองส่วนในทางโล่งอาจขึ้นไปได้ถึงประมาณ 47-50 กิโลเมตร ลิตรขึ้นอยู่กับความเร็วและพฤติกรรมการขับขี่ ถือว่าเป็นหนึ่งในรถสปอร์ตออโตเมติกที่ให้ความแรงคู่กับความประหยัดได้อย่างลงตัว ทำให้ผู้ใช้ประหยัดค่าน้ำมันในระยะยาวและใช้งานได้คุ้มค่ามากขึ้น ด้านความสะดวกสบายและพื้นที่เก็บสัมภาระ Aerox 155 ก็ยังคงทำได้ดีแม้ว่าจะเน้นสปอร์ตมากกว่ารถสกูตเตอร์ทั่วไป แต่เบาะนั่งถูกปรับวัสดุให้มีความนุ่มขึ้น และการรองรับน้ำหนักดีกว่าเดิมเล็กน้อย ทำให้ขี่ได้นานขึ้นโดยไม่เมื่อย ส่วนพื้นที่ใต้เบาะสามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบหรือของจำเป็นอื่น ๆ ได้สบายพร้อมช่องเก็บของเล็กด้านหน้า และช่องชาร์จ USB สำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนที่ต้องการความสะดวกตลอดการเดินทาง ทำให้ Aerox เป็นรถที่ทั้งเท่และยังตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้ดี ในด้านเทคโนโลยีชุดหน้าจอและความบันเทิง Yamaha Aerox 155 ปี 2025 มาพร้อมกับหน้าจอ LCD แบบใหม่ที่สว่างและคมชัดกว่าเดิม แสดงผลข้อมูลความเร็วรอบเครื่องระดับน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์การแจ้งเตือนต่างๆ รวมถึงการเชื่อมต่อกับแอป Y Connect ที่สามารถแสดงสถานะแบตเตอรี่โทรศัพท์ สายเรียกเข้าข้อความและตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์ฟังก์ชันทั้งหมดนี้ทำให้ Aerox กลายเป็นสกูตเตอร์ที่ล้ำยุคและใช้งานง่ายขึ้นมาก